อลงกรณ์ พลบุตร เผยขบวนรถไฟสายจีน-ลาว ขนสินค้าเกษตรของไทย ยี่สิบ ตู้ ถึงมหานครฉงชิ่งแล้ว ใช้เวลา หก วัน เร่งดันผลไม้ขึ้นรถไฟให้ทันฤดูกาลผลิตปี สองห้าหกห้า รอเพียงจีนเปิดด่านตรวจพืชสถานีรถไฟโมฮาน สื่อจีนตื่นเต้น เสนอข่าวครึกโครม ชี้เป็นการเปิดศักราชใหม่ของการขนส่งทางรถไฟของไทย เร็วกว่าขนส่งทางเรือสี่เท่า นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า ขบวนรถไฟขนส่งสินค้าเกษตรของไทยล็อตแรก ยี่สิบ ตู้คอนเทนเนอร์ โดยรถไฟสายจีน-ลาว จากสถานีรถไฟเวียงจันทน์ใต้ สู่ด่านรถไฟโมฮาน ของมณฑลยูนนาน ได้ขนส่งถึงมหานครฉงชิ่ง ใช้เวลารวมทั้งสิ้น หก วัน ตั้งแต่เดินทางออกจากสถานีเวียงจันทน์ใต้ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ใช้เวลาในสปป.ลาว สาม วัน และการเดินทางในจีนอีก สาม วัน โดยได้สรุปตารางเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนจากไทยผ่านสปป.ลาว ข้ามพรมแดนจีน จนถึงภาคตะวันตกของจีน คือมหานครฉงชิ่ง เชื่อว่าจะสามารถลดเวลาในการขนส่งในอนาคตเหลือเพียง สี่ วัน เมื่อมีการปรับตัวการทำงานของทุกฝ่าย เป้าหมายต่อไปคือการเร่งเปิดบริการอย่างเป็นระบบ การลดเวลาการขนส่งตลอดห่วงโซ่โลจิสติกส์ เพื่อขยายการขนส่งทางรถไฟสายนี้ สำหรับสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว ยางพารา ผักผลไม้ มันสำปะหลัง ปาล์ม กล้วยไม้ น้ำตาล และสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยเฉพาะผลไม้ เช่นทุเรียน มังคุด เงาะ เป็นต้น โดยมีเป้าหมายให้สามารถขนส่งทางรถไฟให้ทันฤดูกาลผลิตปี สองห้าหกห้า ขณะนี้ฝ่ายไทยและสปป.ลาวพร้อมแล้ว รอทางจีนเปิดทำการด่านตรวจพืช ณ สถานีรถไฟโมฮาน ภายใต้พิธีสารที่ได้ตกลงกันตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว ซึ่งได้ประสานขอความร่วมมือกับทางการจีน ให้เร่งดำเนินการหลังเทศกาลตรุษจีนให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ทั้งนี้จะรายงานความคืบหน้าในการประชุม คณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้ ฟุตบอร์ด ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ นับเป็นขบวนสินค้าปฐมฤกษ์ของไทยที่สามารถเปิดบริการได้เป็นขบวนแรก และเป็นการเปิดศักราชใหม่ของนโยบายอีสานเกตเวย์เชื่อมอีสานเชื่อมโลกด้วยเส้นทางรถไฟจีน-ลาวตามนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะนโยบายโลจิสติกเกษตรของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นายอลงกรณ์กล่าวว่า สื่อมวลชนในประเทศจีนให้ความสำคัญกับการขนส่งทางรถไฟจากไทยไปจีนเที่ยวแรกอย่างมาก โดยเสนอข่าวกันครึกโครมและวิเคราะห์ว่าเร็วกว่าการขนส่งทางเรือถึงสี่เท่า ดังตัวอย่างข่าวที่แปลเป็นภาษาไทย ที่ยกมาเป็นตัวอย่างดังนี้ สินค้าทางการเกษตรของไทยที่ถูกขนส่งโดยรถไฟมาถึงจีนเป็นครั้งแรก เส้นทางรถไฟจีนลาวทั้งสองทางเปิดให้บริการแล้ว รถไฟบรรทุกข้าวเหนียวไทยปริมาณห้าร้อยตัน ขบวนแรกของรถไฟสายจีนลาวได้ออกจากสถานีรถไฟเวียงจันทน์ใต้ในลาวและเดินทางมาถึงด่านโมฮานในมณฑลยูนนานของจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นใช้เวลาสามวันขนส่งถึงเมืองฉงชิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน เป็นที่รู้กันว่าการขนส่งทางรถไฟนั้นใช้ระยะเวลาในการขนส่งน้อยกว่าทางทะเลถึงสี่เท่า โดยการมาถึงของสินค้าทางการเกษตรของไทยในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงการเปิดใช้เส้นทางรถไฟจีนลาวอย่างเป็นทางการทั้งสองทาง การเปิดตัวรถไฟขบวนนี้ได้รับความสนใจจากรัฐบาลไทยและลาว หลังจากบรรจุข้าวเหนียวในโรงงานของไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เสร็จสิ้นพิธีการศุลกากรในไทยเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า จากนั้นจึงขนส่งทางถนนไปยังด่านท่านาแล้งในลาวเพื่อดำเนินพิธีการศุลกากร เนื่องจากศุลกากรลาวได้ดำเนินการเกี่ยวกับสินค้าทางการเกษตรของไทย ซึ่งขนส่งทางรถไฟจากลาวไปยังจีนเป็นครั้งแรก จึงเกิดปัญหาการกักกันสินค้าระหว่างพิธีการทางศุลกากร อย่างไรก็ตามด้วยประการประสานงานของหลายฝ่ายทั้งไทยและลาวรวมถึงความร่วมมือของ New Land Sea Corridor Corporation Company Limited ด้วยเหตุนี้เองรถไฟจึงออกเดินทางจากสถานีเวียงจันทน์ใต้ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกที่ไทยได้ขนส่งสินค้าทางการเกษตรไปยังจีนผ่านลาว